ถ้าทำตัวดีขึ้นมันก็น่าให้โอกาสเปล่า
ทำตัวดีขึ้นแล้วครับ
จริงว่าก็จะไม่ทำ
สัญญาครับสัญญาจะไม่ทำนิสัยเดิมอีกจะไม่ทำให้เสียใจอีกแล้วครับ
เสียงหัวใจเปล่า
เป็นหัวใจของเราสองคน
เฮ้ยอย่ามาหวานแถวนี้
วันนี้พี่ชาร์ปมีเว็บเติมเกมมาแนะนำนะคะนี่คือเว็บ iPay เว็บ iPay นะคะซื้อขาย ID เกม item code เติมเกมออนไลน์และสุ่มรางวัลต่างๆนะคะใครสนใจก็มาได้ที่เว็บ iPay นะวิธีเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบและล็อกอินผ่าน Facebook นะง่ายๆเลยทุกคน เติมเครดิตในเว็บก็ง่ายๆเลยเพียงกดไปที่เติมเงินช่องทางการเติมเงินมี True Money Wallet ธนาคารพร้อมเพย์แต่พี่จะเลือกเป็น Wallet นะก็ โอนตังไปที่เบอร์ที่อยู่ในหน้าเว็บเลยนะทุกคนนี่คือตัวอย่างเวลาเราโอนเสร็จนะมันจะมีสลิปก็ใส่เลขอ้างอิงรอ1นาทีเครดิตก็จะเข้าแล้วนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองไปสุ่มรางวัลดูนะทุกคนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยเดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มรางวัลกันนะทุกคนกดไปที่กดสุ่มของรางวัลแล้วก็กดไปที่ Lucky Spin Free Fire แล้วก็ใส่ UID ของเราได้เลยนะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไร อ๋อเฮ้ยเราได้เพชรด้วยอะอย่างคุ้มเลย หลังจากนั้นเราก็รอ1นาทีให้เพชรเข้า ID นะทุกคนถ้าใครสนใจสุ่มเพชรคุ้มๆเนี่ยก็อย่าลืมเว็บ iPay ด้วยนะคะทุกคน
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้พี่ชายจะมาคืนดีกับซากิก็ไม่เชิงว่าคืนดีนะ แต่ว่าเป็นแบบคืนดีแบบหลอกๆ เพราะว่ามีหลายคนขอมาว่าพี่ชาให้อภัยพี่ซากิได้ไหมพี่จะให้อภัยเขาแค่เกมนี้เกมเดียวก็คือไม่ได้คืนดี พี่เหมือนจะหลอกเขาอะว่าจะคืนดีด้วย แต่สุดท้ายเราก็จะไม่คืนดี เพราะว่าพี่รู้สึกว่าการสิ่งที่พี่โดนอะมันพอแล้วอะแล้วอีกอย่างคือพี่ก็ไปจีบน้องคนนึงอยู่ใช่ไหมมันก็เลยไม่ดีกว่าเข้าใจไหม <laughs> พี่จีบน้องคนหนึ่งอยู่หลายคนก็น่าจะรู้อยู่ค่ะโอเคเดี๋ยวพี่ชวนซากิ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเล่นด้วยกันไหม
โอ้ เล่นครับเล่น
เล่นด้วยกันเกมนึง เข้ามาละลงไหนดี
อยากลงในใจ
อยากลงในใจทำไมอะ
ก็อยากลงอ่ะ
ไม่ให้ลงไม่ให้ลงในใจหรอก
ทำไม
ในใจมีคนอื่นแล้ว
อืม
อยากเล่น
เหรอ โอเค
<laughs> เป็นไร เป็นไร
เปล่า
เป็นไร
เปล่าครับ
ทำไมเสียงนอยอ่ะ
เปล่าไม่สบาย
ไม่ สบายเหรอเมื่อกี้ทำเสียงนอยนี่
ใช่ครับ
แล้วทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันเลย
เปล่าครับไม่ใช่ อ่ะอันติดเรียนครับ
ติดเรียนเลยเล่นกับสาว
ร้องอีกแล้วติดเรียนจริง
ลองอะไรก็พูดความจริงก็
ๆไม่อันเปล่า
ซากิชอบเล่นกับสาวอ่ะ
เลิกเล่นแล้วครับปรับตัวใหม่แล้ว
หรอปรับตัวใหม่ก็ดีแล้วจะได้แบบไม่ทำคนอื่นเสียใจไง
จะกลับมาหาเธอนั่นแหละ
ถ้าคิดว่าปรับตัวแล้วก็อยากกลับก็กลับได้แต่มันต้องดูก่อนนะว่าจะปรับได้จริงไหม
น่าเหรอ
ก็ ถ้าทำตัวดีขึ้นมันก็น่าให้โอกาสเปล่า
ทำตัวดีขึ้นแล้วครับ
จริงเปล่าไม่ใช่พอให้โอกาสแล้วก็ทำพังอีก
ไม่ครับไม่ทำนิสัยเดิมแล้ว
มั่นใจเหรอ
มั่นใจครับมั่นใจมากด้วย
สัญญาได้ไหมล่ะว่าจะไม่ทำเหมือนเดิมแล้วอะ
สัญญาครับสัญญาจากใจเลย
เชื่อใจไม่ได้
เอาเดี๋ยวทำให้เชื่อใจให้ดู
ก็ทำสิ
จะไม่ทำนิสัยเดิมอีกแล้วไม่
ก็ทำให้เชื่อใจสิ
เดิมอีกแล้วไงครับไม่กลับเป็น
ก็กลับไม่กลับแล้วเหรอไม่กลับเป็นคนที่แบบเจ้าชู้แล้วเหรอ
ไม่ครับไม่ทำแล้ว
ถ้าไม่ทำก็ให้โอกาสก็ได้นะ
ได้เหรอ
ก็ได้แต่ก็ต้องสัญญาว่าจะไม่ทำ
สัญญาครับสัญญาจะไม่ทำนิสัยเดิมอีกจะไม่ทำให้เสียใจอีกแล้วครับ
จริงเปล่าไม่ใช่แบบสัญญาแค่ต่อหน้านะ
อ่าใช่เอาทำด้วย ไม่ใช่แค่สัญญา
ถ้าทำได้ ก็น่าให้อภัย
เมาล็อกอ่ะ สู้ๆนะครับ เก่งจัง
แน่นอนทำไมเดี๋ยวนี้เล่นไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไม่ค่อยเล่นเกมเหรอ
ใช่ครับก็บอกเราทำแต่งาน
สัญญาแล้วนะว่าจะไม่นอกใจ
สัญญาแล้วครับ
เชื่อใจได้ปะ
ได้ได้
กลัวแบบเชื่อใจแล้วจะผิดหวังอีกอะ
ไม่ทำแล้วครับไม่ทำแล้ว
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อ๋อทำไมอ่ะ
ก็เคยเจ็บมาเยอะไง
อ๋อก็ไม่ทำแล้วไง สัญญา
รักเราไหมอะ
สัญญาเรารักครับรักมากด้วย
แล้วไหนบอกว่าเรื่องมินจะไม่มีปัญหาทำไมมินมาด่า
อ๋อมินไปด่าเหรอ
ใช่มินมาด่าก็เลยแบบ
อ๋อ
ที่จริงอ่ะคืออยากให้อภัยแหละแต่ว่าแบบโดนด่ามันก็เลยรู้สึกเฟลอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวบอกมินให้ เรียกมินให้โอเคไหม
โอเคค่ะกี้มานี่หน่อยมานี่ชี่
มาแล้ว
มาอยู่ฝั่งโน้นหันมาหันมา หันมา <laughs> สัญญาได้ไหมว่าจะไม่มีคนอื่น
มี สัญญาแล้วครับไม่ทำนิสัยเดิมแล้ว
สัญญานะว่าจะไม่ทำนิสัยเดิม
ครับสัญญาครับไม่ทำแล้ว
รักเขาปะ
รักครับรักมากด้วย
ถ้ารักก็ให้อภัย
นี่
<laughs> นี่ อย่ามามุดเข้าใจไหม
ทำไมโอเค
ไม่ให้มุด เข้าใจไหม
ครับไม่มีกระดาษ
<laughs>
นี่ให้
ขอบคุณครับ
ไปทั้งหัวใจเลย
จริงเปล่าไม่ใช่ว่าให้คนอื่นนะ
ไม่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 ให้ไม่ให้ใครด้วย
ใช่เหรอถ้าคิดว่ากลับมาทำตัวดีก็ให้อภัยแต่ถ้า
โอเคครับหัวใจเขาอยู่กับเธอแล้ว
ไม่เชื่อได้ปะ
เอาเขาให้หัวใจเธอไปแล้วไงเธอจะรับไหมล่ะ
รับก็ได้รับก็
รักษามันไว้ดีๆนะเก็บมันไว้ดีๆด้วย
เธอยังไม่เคยรักษาหัวใจเลย
เขาฝากไว้ที่เธอแล้วไง
อืมใช่เหรอปากหวาน
ใช่ครับ
ปากล่อซื้อมากเลยเธอรู้จักปากล่อซื้อปะ
มารู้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 
ปากเธอล่อซื้อใจผู้หญิง
เปล่าล่อซื้อ
เธอไม่เล่นกับปีเตอร์ป่ะ
ก็เล่นแต่ไม่บ่อยมากครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เวลาเล่นเกมก็เล่นแต่กับปีเตอร์แล้ว
อ๋อคิดว่าเล่นกับสาว
ไม่เล่นกับปีเตอร์ถามปีเตอร์สิ
ไม่ค่อยเล่นกับปีเตอร์ปีเตอร์มีสาวแล้วปีเตอร์มีแฟนแล้ว
ปีเตอร์ไม่สาวเหรอ ทำไมปีเตอร์ไม่บอกเลยนะ
ไม่เห็นหรอปีเตอร์มีแฟนแล้ว
เห็นเห็น
เหมือนเธอไง เธอก็มีสาวแล้วมีสาวใหม่
อ่ะ พี่ช้างนี่ไง
ใช่เปล่า
ใช่แล้ว
อืมได้ข่าวว่าจีบสาวอยู่ไม่ใช่เหรอแล้วจะสาวนี้ได้ไง
ที่ไม่ใช่สาวแล้วแฟน
อืมเราไม่ได้กลับมันยังไม่ได้บอกว่าจะคบเลย
อ๋อ
แค่คืนดีด้วยยังไม่ได้คบกัน
อ๋อ อ้าวเดี๋ยวทำให้กลับมาคบกันให้ดู
ต้องดูพฤติกรรมก่อน
ครับรอดูเลย
ว่าจะกลับมาคบไหม
รอดูเลย
คอยดูละกัน
นี่เสียงอะไรอ่ะ
เสียงหัวใจเปล่า
เสียงหัวใจของเราสองคน
เฮ้ยอย่ามาหวานแถวนี้
ตาหวานมีความจริงด้วย
เฮ้ย ไป ไป
ครับ
ไปไหน
ไปไหน
ไปหาคนไงต้องยิงคน
ไปหาเธออะ
เธอจะมาหาเขาที่บ้านเหรอ
ไปหาที่ห้องเลย
เกินไปนะ เธอมาไม่ได้หรอกพ่อเขาดุพ่อเขาดุเธอมาไม่ได้หรอกพ่อเขาดุ
ไม่เป็นไรครับ
ใช่ไหม
รับได้หมดเลยอ่ะ
เธอ
เดี๋ยวหมดเลย
ไอ ไอห่วงนี้มันจะไปที่ไหนอะ
ไปอันโพชินกปะ
ไปไหม
ไปก็ได้ครับไปหาเธอเขาบอกอยู่
ไปอยู่ ไปอยู่ในใจเธอ เฮ้ยมันโดดละเธอ
สัญญาไม่ติด
สัญญากับฉันได้ไหมจะมีแต่ฉันจนวันตาย
สัญญาครับ
เชื่อไม่ได้
เอาได้
เชื่อใจเธอไม่ได้
ได้เชื่อใจสิ
เธอทำตัวไม่ให้น่าเชื่อใจ
อ๋อเขาก็ปรับตัวแล้วเขาบอกแล้ว
ไอ้ยะเธอมันเจ็บแล้ว
เธอนะฮะเจ็บแล้วเหรอ
มันเจ็บแล้ว
เขาวิ่งอยู่ อุ้ย โอ้ วิ่งมาแตกโลก
โอ้ย
เธอจะเล่นต่อไหมหรือเธอจะ
เดี๋ยวเลิกเล่นก่อนละกันเดี๋ยวเขาไปแบบหนึ่งนะ
โอเค
ทุกคนที่พี่กาบอกเลิกกันทุกคน คือพี่กาบอกอะทุกคนเขาดูจริงจังมากเลยอะพี่ควรทำยังไงดีทุกคนคือพี่แบบพี่ไม่กล้าบอกว่า พี่ไม่อยากคืนดีอะเฮ้ยอาจจะบอกคลิปต่อไปแต่แบบตอนนี้คือไม่กล้าบอกเพราะว่าแบบเขาดูแบบจริงจังมากแบบเหมือนแบบดีใจที่ได้คืนดีอะ